สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นท้าวจตุคามรามเทพ รุ่นเศรษฐีทันใจ ออกที่วัดพระธาตุช่อแฮ ปีพ.ศ. 2550 ค่ะ สำหรับองค์นี้นะคะจะเห็นว่านะคะใต้ฐานองค์พระจะมีโค้ดอยู่นะคะ โดยรวมนะคะองค์พระนะคะจะมีสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ พร้อมกับกล่องเดิมนะคะ ออกเมื่อปีพ.ศ. 2550 ซึ่งเป็นยุคที่จตุคามรามเทพนะคะ ในวงการพระเครื่องก็คือเป็นจุดที่พีคหรือว่าบูมนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วนะคะสำหรับองค์นี้เขาเป็นพิมพ์เล็กนะคะ แต่เมื่อเทียบกับเหรียญ10 บาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงกว่าเหรียญ10 บาทไปเท่าตัวนะคะ ก็คือสูงกว่าเหรียญ10 บาทไป2เท่านั่นเองนะคะ สำหรับนะคะประวัติของท้าวจตุคามรามเทพนะคะ ก็เป็น พระนารายณ์อวตารนั่นเองนะคะ ใครที่สนใจข้อมูลของจตุคามรามเทพก็สามารถที่จะ ค้นหาได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ เนื่องจากว่ามีคนที่ทำไว้เยอะมากนะคะ เพราะว่าในปี 2550 นะคะ เป็นยุคนะคะ ยุคทองของ การสร้างนะคะจตุคามรามเทพนะคะ ในวงการพระเครื่องนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชานะคะ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าหลายคลิปนะคะ อิ่มได้ทำราคาพิเศษนะคะ ก็คือนำมาลดราคาขายขาดทุน ขายเท่าทุนนะคะ แล้วก็ขายลดให้พิเศษ ซื้อเหมาหลายองค์ก็ลดให้อีกนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ